สวัสดีครับ ผมธนกรโทดีจาก thailandkit.com นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ รีวิวตัว SSD M.2 NVMe ของ Hikvision นะครับ ขนาด1 TB นะครับ ผมได้ถอด เอาตัวเก่านะครับ ที่ผมใช้อยู่ Western Digital WD Black ออกมาจากตัวเมนบอร์ดนะครับ ดังนั้นมันก็จะว่างอยู่นะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ หาซื้อตัวกล่องนะครับ ก็คือผมเลือกใช้ ORICO ตัวนี้นะครับ แปลง ตัว M.2 NVMe นะครับ ไปเป็น USB 3 นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง USB Type A แล้วก็ Type C นะครับ ตัวนี้ให้ความเร็วมา 10 Gigabit per sec นะครับ หรือถ้าคิดเป็นเมกะไบต์นะครับ ก็อยู่ที่ 1,192 เมกะไบต์นะครับ ก็แบนด์วิดต์มันก็ต่ำกว่าสเปคของตัว SSD M.2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ read อยู่ที่ 3,000 เมกะไบต์ per sec นะครับ ก็ยังไงก็ต้องมาเป็นคอขวดอยู่ที่ตัวแปลงตัวนี้นะครับ แต่เราก็ไม่มีทางเลือกนะครับ เพราะว่าปัจจุบันก็ยังไม่มีตัวที่เร็วมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ปัญหาของ USB 3 ก็ความเร็วก็ อยู่ที่ 5 Gigabit per sec กับ 10 Gigabit นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าคอมของผมจะ มีความเร็วเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวลองแกะกล่องกันดูนะครับ ตัวนี้ก็ให้ไขควง ตัวนี้เป็นไขควง ไม่ใช่ไขควงแฉกนะครับ น่าจะหกเหลี่ยมนะครับ มีน็อตมาให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เขาไม่ใช่เป็นยางนะครับ แล้วก็มีน็อตอยู่ตัวหนึ่งตัวเล็กๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องใส่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น heatsink นะครับ เรามีคู่มือมาให้นะครับ ORICO สายให้มา2เส้นนะครับ เส้นแรกก็จะเป็น สาย ที่ต่อสำหรับ USB Type A นะครับ ตัวนี้เป็น USB 3 นะครับ สีฟ้านะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น USB Type C นะครับ สำหรับต่อกับมือถือหรือโน้ตบุ๊กที่ มีขั้วต่อ Type C นะครับ ต่อไปลองแกะดูนะครับ ตัวนี้มีน็อตอยู่ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้นะ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับบอร์ด ตัวนี้น่าจะเป็นขั้ว USB Type C นะครับ ตัวนี้ไม่ ตัวนี้สำคัญนะครับ Thermal Pad นะครับ ใช้ติดเพื่อระบายความร้อนให้กับตัว SSD นะครับ เพราะว่าเวลาใส่เข้าไปมันจะไม่สัมผัสโดยตรงกับตัว heatsink ตัวนี้นะครับ ก็ต้องมีการระบายความร้อนผ่านตัว Thermal Pad นะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่กันดูนะครับ อย่าลืมแกะ ตัว สติกเกอร์ด้านนี้ด้วยนะครับ มันจะมี อยู่2ด้านนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้กับตัว เดี๋ยวผมจะดึงออกก่อนนะครับ ผมว่ามันน่าจะใช้กับตัวนี้นะครับ โอเค ก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ มันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อช่วยยึดตัว SSD M2 ให้ติดกับแผ่นปริ้นข้างล่างนะครับ แบบนี้น่าจะถูกต้องกว่านะครับ ต่อไปก็ เสียบเข้าไปนะครับ ดูตรงนี้ให้ตรงนะครับ วางลงไป ต่อไปก็ไขน็อตนะครับ น็อตเขาให้สำรองมาอันหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ลอง test ดูนะครับว่า speed ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ มันก็ควรจะเกิน 1,000 ขึ้นไปนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับ USB ของเราด้วยนะครับ ว่า support ที่เท่าไหร่นะครับ ของผมที่จำได้น่าจะ mainboard support ที่แค่ 5 Gigabit per sec นะครับ เดี๋ยวยังไงลอง test กันดูนะครับ ต่อไปเรามาเสียบตัวแปลง SSD M.2 นะครับ ไปเป็น USB 3 เข้ากับ USB 3 ของคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ แล้วมาเช็คความเร็วกันนะครับว่าความเร็วอ่านเขียนได้เท่าไหร่นะครับ พอเสียบปุ๊บ ตัวคอมพิวเตอร์ก็ detect ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัว SSD M.2 ของผมได้ทำการ format อะไรเรียบร้อยนะครับ เพราะเป็นตัวเก่าที่ติดตั้งอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราดึงออกมานะครับ ก็จะได้ drive ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลอง test speed กันนะครับว่า มันเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวลองใช้โปรแกรมตัว DiskMark นะครับ Crystal DiskMark 8 นะครับ เพื่อเช็คความเร็วในการ read write นะครับ โอเค เราก็เลือก drive ให้ถูกนะครับ ตัวนี้ ผมต่ออยู่ที่ drive น่าจะได้ I นะครับ ก็เช็คซ้ำอีกทีนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้อยู่ drive I นะครับ ก็เลือก drive I แล้วก็ คลิกตรง all นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่ามันก็สามารถนำตัว SSD M.2 นะครับ ที่เราถอดออกมาจากเมนบอร์ดตัวเก่านะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยใช้ตัวแปลงนะครับ ก็ทำให้สามารถนำไปใช้ เหมือนว่ามันเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวหนึ่งนะครับฮาร์ดดิสก์เคลื่อนที่นะครับ แบบ USB 3 นะครับ แต่มันก็ดูเหมือนจะเสียของนะครับ เพราะว่าตัว SSD M.2 NVMe ตัวนี้นะครับ มันสามารถ read write ได้ 3,000/1,600 นะครับ ถ้าเรา อยากจะใช้ประสิทธิภาพมันเต็มที่ก็ยังไงก็ต้องหาตัว บอร์ดอะแดปเตอร์แปลงนะครับ SSD M.2 NVMe ไปเป็น PCIe นะครับ ที่เสียบลงไปบนเมนบอร์ดนะครับ ก็จะทำให้มันคุ้มค่ากว่านี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ การแก้ไขอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรามี SSD M.2 NVMe นะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ หรือเป็น SSD M.2 SATA นะครับ เราก็สามารถใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ มันก็ ขนาดเล็กด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับ hard SSD ตัว 2.5 นะครับ SSD SATA 2.5 เล็กกว่า พกพาสะดวกกว่านะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ